แล้วคราวนี้เราก็ใส่ซอสสำเร็จรูป ลงไป ไม่ต้องเยอะมาก นี้เราก็ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะ เราก็ใส่แค่นี้ อร่อยมากๆค่ะ กินกับมะเขือเทศ เนื้อหมู ไข่ไก่ ผัก ซอสผัดสำเร็จรูป พริกสด วันนี้ทำเมนู หมูกระเทียมผัดพริกสดนะคะ ผัก พริก กระเทียมนะคะ กระทะ เชฟจ๋าสุดแล้ววันนี้ใช้ซอสสำเร็จรูปนะคะ ใช้ซอสสำเร็จรูป เรามาเริ่มต้น นี่คือกระเทียมจีน เราก็มาหั่น ตัดขั้วออก จะใช้กระเทียมจีนเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะคะ หั่นสไลด์บางๆ ก็บางๆประมาณนี้นะคะ เนี่ย ต่อไปเราก็มาหั่นพริกสด หั่นแบบว่าที่เราทานได้ด้วยนะคะ ถ้าชิ้นใหญ่ไปก็เดี๋ยวจะเผ็ดเกิน เปิดกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อย นิดหน่อยพอนะคะ เพราะนี่เป็นกระทะเทฟลอน ก็คือ ไม่ติดกระทะอยู่แล้ว แต่ว่าใส่นิดนึง นี่ก็คือน้ำมันร้อนแล้ว ตอกไข่ แตกนิดนึง โอเคได้อยู่นะ โอเค เราใส่น้ำมันในกระทะเสร็จแล้วก็ใส่หมู คราวนี้เราก็ใส่กระเทียม ยกเขียงเลยแล้วเนาะ ใส่กระเทียมแล้วใส่พริกสด นี่ค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนหมูเกือบจะสุกนะคะ แล้วคราวนี้เราก็ใส่ซอสสำเร็จรูป ลงไป ไม่ต้องเยอะมาก นี้เราก็ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะ เราก็ใส่แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูกระเทียมผัดพริกสด หมูผัดกระเทียมสดด้วยนะคะ หมูผัดกระเทียมสด อร่อยมากจริงๆค่ะ มื้อเช้าค่ะ มื้อสายดีกว่า บอกเลยว่าเป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็อร่อย นี่นะคะ ซอสสำเร็จรูปเนี่ยค่ะ